แก๊งม่วนป่วนอเมริกาหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับผมมาดูกันนะครับ บริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์จำกัด
เขามันโคตรอัจฉริยะชัดๆเลย
จุดเริ่มต้นความป่วน
ใช่
เย้ยแต่เป็นใครกันแน่เนี่ย
ย้อนยุคว่ะแบบปีหนึ่งพันเก้าร้อย
หน้าอย่างนี้พระเอกอยู่แล้ว
โอ้นึกว่าอีทโปงลางหูฉินเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตและเป็นคนคิดไวถือเป็นคนเก่งคนหนึ่ง
โอ้
นักสืบต้องฝรั่งไม่ใช่เหรอวะ
ผมก็ฝรั่งนะฝรั่งดองไงอากุ้ยเนี่ยฝีมือในการแกะรอยและต่อสู้นับว่าเหนือใครในโลกา
เหนือใครในโลกา
อเมริกายุคก่อนเลยยุคสมัยก่อน
โจมตีในโลกา
เกือบสองร้อยปีอะท่านผู้ชม
เมืองเล็กนิดเดียวหลบตีนเดี๋ยวเหยียบแบน
โอ้โห
ดูดที่หาย เอาไงดีวะ
โคตรเถื่อนเลยวะ
นายถามฉันนะ
มันคือการฆาตกรรม
ดิบเถื่อนเลย
ฆาตกรรม
ฆาตกรรมเหรอ
ผลงานกำกับของเฉินซื่อเฉิงและใต้หม้อ
อ๋อเหมือนเป็นนักสืบ
กระทืบมัน
กระทืบมันนี่
โอ้มีม้าด้วยมีม้า
ทุกคนพร้อมยิงหรือยังพร้อม
เอาดีน่าดูอยู่นะ
ใครในโลกา
แก๊งม่วนป่วนอเมริกาหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
โจเหวินฟ้า มา
ตั้งแต่นี้ไปพวกนายคือนักสืบไชน่าทาวน์
โอ้
ถุย
ถุย
สามเมษายนนี้ในโรง ภาพยนตร์
ก็เก้าค่ะเอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้ฉายแล้วนะ แก๊งมวลป่วนอเมริกาต้องบอกเลยว่าภาคก่อนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าเนอะแต่ภาคนี้ค่อนข้างบอกโห มันเป็นธีมย้อนยุคกว่าก็น่าจะมีอะไรแปลกใหม่น่าน่าสนใจนะ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยนี่โหย้อนไปนานมากร้อยกว่าปีเลยนะย้อนย้อนไกลเกินท่านผู้ชมก็น่าดูน่าติดตามนะครับผมเป็นหนังจีนนะครับก็โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ